โอ้ยบักหลาแม่มาแล้วบักหลาแม่ปลอดภัยบักหลาแม่ปลอดภัย มาลูกมา อู้น้ำตาไหล บักหลาปลอดภัยวะลูก โอ้ยลงมากินข้าวยังลงมาลงมา
ไหนอะลูก หนูอยู่ไหน
นครสวรรค์
นครสวรรค์
จบม.6อะลูก จบม.6ไหม
จบม
ม.3
ม
ม.3แล้วก็สมัคร
ติงมากอดลูกเร็ว
เดี๋ยวค่อยกอดก็ได้ให้เขากินข้าวก่อน อย่ากอดเอง
อยากกอด
พอแล้วเราบอกเขานะ
ขอขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับ ที่คอยส่งข้าวส่งน้ำให้ลูกๆจากแนวหน้านะครับ ก็ถ้าไม่มีพวกแม่นี่ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ครับขอขอบคุณมากๆ
แม่ยินดีแม่ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยให้พวกแม่ได้นอนหลับสบาย
ครับ
แม่ก็ยังเป็นห่วงนะเป็นห่วงลูกๆให้ลูกๆปลอดภัยนะลูก
ครับ ครับ
ก็จะสู้ดูแลไปสักพักนึง
ครับ
ให้เรากินอิ่มอยู่พอทำกับครัวกับข้าวได้ แม่ถึงจะหยุดกันเนาะแม่จะได้ไปพักกัน
ครับ
ก็ดูว่าเราปลอดภัยทำกับข้าวได้ก่อน
ครับ
พักกัน
รักษา
มาก
ครับ
ดูแลตัวเองนะลูกนะ
ดูแลตัวเองทุกคนนะลูกนะ